สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรัก ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศทงไฮทงนา คือเก่าคือเดิมนะคะอยู่กับช่องโบแฟมิลี่ มื้อนี้มาหาลอทงลอทาค่ะ มาชม ควายงามแบบบานๆแต่ว่าธรรมดาคือเก่าค่ะมื้อนี้อยู่พิกัดหน้าพ่อยีตุ อัน บ้าน หยังก็พ่อ
บ้านสำโรงใต้นี่ละ
บ้านสำโรงใต้ ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
น่าเอาน่ะ
อยู่กับ เจ้า พ่อพันธุ์ค้ำคูณค่ะ ไปพบไปพ้อ ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะมาอัปเดตมาเยี่ยมมาชม สถานการณ์ ของเพิ่นว่าใหญ่ขึ้นหรือยังตั้งแต่หนูทายตั้งแต่ หลายเดือนเติบเนาะพ่อเนาะ ค่ะไปพ่อไปชมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นควายงามอีกขอกหนึ่งค่ะขอกบ้านๆ
ว่าบ้านเฮานี่ละ
หำ <laughs> ดึงไว้เด้อหำเด้อ
แม่นไปเลย
มันที่โจรอายมาก
ไปลงน้ำสนั่นแต่วันนี้แม่นี่หน่อยงามๆนั่น
เออพูดแล้วไป
ได้ก็ไปเนาะ
ลูกของเจ้าค้ำคูณนี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิท่านำไปเบิ่งอยู่สาพุ่นแนวนี่
เดี๋ยว
น้ำแต่ขึ้นมาแต่นะ
ตัวนี้ขาย 200,000
คือขายถือแท้
ตัวนี้2 ล้าน
เลือดขึ้นมา
ตัวนั้น10,000ตัวนี้40,000โจรไปสาบุ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อใหญ่ค่ะ บักพร้าวใหญ่ ใหญ่กว่าเก่าหลายเนาะพ่อเนาะตั้ง ตอนหนูมาถ่าย
แม่นอยู่
ประมาณ 5-6 เดือนที่ผ่านมา
เห็นที่เหรอ เป็นสาม ข้อสอง
เพิ่นอยากไปนอนน้ำสา
เออ ไปที่เลย ไป
ไปเถอะไปนอนน้ำสา แต่มึงไปนำเบิ่งลูกเพิ่นอยู่น้ำสาอีกไปแล้วค่ะ
แก้
ควายทั้งเบิดอยู่นี่จักโตพอ
ปล่อยมัน 11
11 โต
จะเรื่องมันยังวะโอ้ย แก้ขั้วมันลง
เป็นควายแม่บอกอยู่นี่จักแม่
แม่
ห้ามันว่ามันหา
แม่
<laughs> สี่แม่
แม่ ห้อยหน่อยกันเนาะ
แม่สาวหน่อยเป็นลูกของเจ้าค้ำคูณอยู่นี่จักตัวล่ะ
3 4 5 5แล้วไป5แล้ว
หาตัวล่ะ
6 7 แล้วยัง
ปันลูกเต่าไปนำบ่
อีกสองแม่
เหลืออยู่นี่จักตัว
บ่ทันให้เขาจักตัวแล้วมันลูกมันนี่ยังอยู่นี่เบิด
อ๋อ
หน่อยๆสองก็ม้วนออกก่อนเป็นสาวสิที่โตปีนั่นก็3ตัวแล้วแม่นเบิด
อยู่นี่เบิดบ่ค่ะ อ้าวไปรับส้มค่ะไปพอไปสาพุ่นละ
ขาย
มักเถิกใหญ่นั่น ซื้อมาจากอำเภออะไรพอ
นี่บ่
เถิกใหญ่พอพันธุ์เฮานี่ล่ะเจ้าคำพูน
นี่มาแต่อันเมืองพาวทาศิลา ซื้อมาทาศิลาที่นี่ ฝากดอนบัวแดงเมือง
พอมันมีพอ มีชื่อพอมันเป็นไผ
พอเขามาจากขอนแก่นแล้วก็มาซื้อมาจากขอนแก่น ซื้อมาเสาะอัน 67,000มาเดินได้เดินโซ่ได้ 2,000 เทื่อนึงมันได้2 ปีกว่าแล้วว่า แล้วนี่บ่ต้องค่อย
ฟันนุ่มๆบ่ พอมันน่ะ
พอมันถึง
พอมันงามว่าซั่นซะ เป็นสายจังซี่
มันมาจากขอนแก่นนะข้อยก็ซื้อสายมากันน่ะพ่อใหญ่มันว่า แต่ว่าหางหึงมันเดือกจังว่าก็เลย
พุ่นละค่ะ
เป็นแต่เลี้ยงก็เลยเอามันไว้ จังว่าบ่ว่างมัน
เพิ่นนอนน้ำน่ะคือสิบ่เห็นแน่บาดนี้ <laughs>
ความแล้ว
พ่นหมดน้ำอยู่ผู้คนก็ไปหมดน้ำ สาพอดีบ่เลิกแห้งแม่นบ่พอ
บ่เลยไป3 เมตรอยู่แต่นี่ลงไปมันหันอ่านแน่แล้วยังว่า หาเงินได้สิสูบปลาออกสิให้เขาหึงให้ ยกลงอีกจัก
นี่ล่ะพอดีค่อยนอนจังบ่เลิก
เลิกหลายห้วย ปีนั้นอีนั่นแม่ใหญ่มันนั่นขาไปสูบเขา หันจิ้วจิ้วอยู่หอยโตลงไปยกคือตัดตายที่
อุ้ย
นั่นอีใหญ่อี
เพิ่นโคตรบ่เห็นเนาะ
ว่าหัวมันไปยามมันคือหันข่อยว่า ไปจมลงจมลงเขาน้ำเข้าปากเขาแล้วเขามันหันเวียนมันโถขาวไปเลย ไปเขาขลาดจับเข้าโยกขึ้นไว้ จงยันขาออกว้ายหามึงเอ้ย อยากตายหนามหน่อยจังว่าหอยง่วมันนะพวกของ
<laughs>
เสือกตายอยู่อันนี้ มันรุดไปตายอยู่ห้อง
เบิ่งคนขี่ควายอาบน้ำ ควายผ้ายางเอ้าควายอยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่แล้วมันหมด
มันคือหายใจได้
ได้บ่อ่า มันได้น้ำได้ยังไง
เจ้าค้ำคูณอยู่ไหนล่ะ
โอ้
คุณ
หมด
สูงได้จักเส้นพอ
60เลย
160เนาะ บ่แม่นหน้าตาบ่แม่นอันเก่าจะเดินเว้ยเอิกบักใหญ่นึง
รอ หน้าตารอหรือยังวะหน้าตารอนี่
พวก น่าน คนขี่ควายลอยน้ำ หารอเหรียญรถทงรถท่าไปสนาค่ะอยู่กับสองโบแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบแฟมิลี่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้า กูละเพิ่นสิบ่ขึ้นมาหาเฮาบ่
อ๋อคน
ฮู้อยู่บ่ล่ะพ่อ
โอ้
นั่นเด้น้อยๆเด็กๆนั่น ปีกทางเพิ่นเด้อ
โอ้ยคือหนาแท้
หูร้ายเนาะ
เออ
เคยคู่ขี้กับคน
โอ้ย คันบ่ไปไกลงานไปเขียนได้ก็ง้อหาได้
นี่แม่บอกของเพิ่น
นี่ที่ไก่ละลั่นเนี่ยมันขายลั่นได้
ค่ะ ตัวนี้ไก่สิออกบ่
เออนี่ละเอาภายในอาทิตย์หน้านี่ละเนี่ย
นี่หา 200,000
พอพันธุ์คือเจ้าคำคูณนี่เบิดเนาะพ่อเนาะ
แม่นเบิดเนี่ย
พุ่นล่ะ
ได้ขึ้นได้ขึ้น มันสิไปพูด
ว้ายจะเสือกจะได้ก็ไปเสือกกัน
แล้วไผมาฮักอ่อนซ่อนอย่างไรปันแดงโอ้ยบ่ได้ขายเขาขายไว้ว่า
ขุนม่วนลูกเพิ่นค่ะพี่น้อง
นั่นละ 140,000
ลูกเพิ่นนั่นโตแรกอยู่ทางหน้านี่โตเถือกเนาะ
ตัวเรื่องนั้นตัวแม่ แม่หน่อยหรอก
มาพี่ห้ำเบิ่งลูกเพิ่นค่ะ นี่ค่ะเบิ่งลูกเพิ่น
แบบเท่งนี่
ลูกเพิ่นสูงยาว อายุจักปีละฮะ
ปีเดียว
อายุปีเดียวปีเต็มเลยบ่
ปีเต็ม ปีมันเต็ม
ตัวนั้นเป็นควายแม่
เนี่ยจับอะไรหรอก แค่มันจะรวด
<laughs> ตัวเป็นควายแม่บ่ทันได้พอปี
อี มันออกความกันก็บอกให้
บ่ อัน ลูกตัวนั้นออกแล้วอาทิตย์หนึงตัวนี้หน่อยนะ นี่หน่อยอยู่ข้างกันนะ
ข้อ
ตัวนี้เป็นของบักลาสมบ่ บักลาจองแล้วอุ้ยตาค่ะพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ เป็นลูกของเจ้าคำคูณเด้อค่ะพี่น้อง สนใจ ขายอยู่บ่บักลาคันเพิ่นสนใจ
โอ้ยสนใจละ
ว่าไรบันได
เดี๋ยววนก่อน
ว่าไรบันได
คิดไปก่อน
บาดติโต
ไอ้ ตัวเมียดอกเอาตัวเลือกไว้
อ๋อตาแต้มได้ขาว นวลขาวเหลือเกิน
คันเขียก็ขาย
มันเป็นรอยสาวแล้วบ่ รอยสาวแล้วความสูง
ไหนก็ค่อย มันบ่ได้เว้ย ขึ้นได้ให้วะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
หูเนาะ ไปวนวนเธอร้ายเธอสิมันน้อย
ไว้ก่อน
ลูกเจ้าคำพูด
ปล่อยแหงอ้วนกูนี้
ผลลูกเพิ่น หลายตัว
คนผูกเฮียงกินดี
ผูกแล้วว่าละลูก นี่เป็นลูกของเจ้าคำพูนดีค่ะ สูง ได้อยู่ดอก80
90
90เซนบ่ครับ90เซน ออกได้2อาทิตย์ตัวนี้
ทำไมไม่คิดเดียว อาทิตย์คือมือนี้ละ เดี๋ยวหนอนที่หันละ เป็น
ออกอยู่ให้หน้าเลยบ่ครับ
ทีนี้ก็ออกอยู่คอก
โอ้ บ่ตู้คุณ
ย่ามเช้ามันจังออก6 โมง
ตัวแม่อย่างดีค่ะนี่
ให้แม่เบิด
แม่ลูกลูกตัวแม่ น่ะ นี่ก็เป็นควายแม่นะ
ตัวแม่ตัวนึง
ควายแม่สาวหน่อยตัวนี้ก็งามเนาะเป็นลูกของเจ้าคำพูนนี่ค่ะพี่น้อง
เออลูกมันลูกที่คำ ลูกที่พูดนั่นน่ะ ก็ลูกแบบนี้ละนี่ละลูกแรกมัน สามตัว
นี่คือลูกแรก
เออ
ไอ้ลูกที่สอง
เอาออกมาก็มาสมมันนี่
อันปล่อยมาไหมลูก
นี่สิไปตกอยู่พื้นที่นี่
ตัวเถิกนี่บ่เกี่ยวเนาะ
เออ
จะทายด้วยเนี่ย
เป็นอยากเป็นนิโกแล้วเพิ่น
ตัวนั้นมาแต่ทางอื่น
เออมันสมมาทางอื่น
นี่พ่อกับลูกค่ะนี่ ลูกเป็นตัวแม่ ขนสีทอง
เวลาถึงเมื่อน้องข่าย
ค่ะ
ก็ให้ลูกชายด่า
โอ้
เป็นจะเมื่อ
ออกมาก็ให้ปันลูกไปสะก่อนบ่ทันมีตัวขายบ่พอ
เออ
ตัวขายมีอยู่
ปันให้ลูกทุกคนให้ผู้ละตัวละตัวไก่สิถ้วยยัง3-4ตัว
ตัวขายมีอยู่
มันออกมาอีกนี่ตัวนี้มันก็ให้เขาไว้ที่ของมันเถอะ เขามันให้เขาอะไรก็คือที่ครบอยู่
ค่ะ
สิได้สมมารอบไม่เลี้ยงวันนี้
ค่ะ
พอได้ขายตัว ให้ตัวลูกมันเบิดได้ยังนี่มันมี
อ่ะ
แบก นักหลาย
ค่ะ
ย่ำหญ้าย่ำโย
เอา
จังว่าโอ้เต็มที่แห้ง
ถามคนซื้อพ่อบัดนี้ สมมุติว่ามีผู้มาให้
100,000
ว่า
ให้หลายกว่า200,000นี่ เขาให้ละ200,000เนาะตอนนี้
เออ ขาย200,000นั่นล่ะคันจะขาย200,000โทษเด้อเขาว่าอยู่
พ่ออยากได้หลายปานใด
ก็นี่ล่ะเขาก็ถามเขาแบบนี้จักเขาสิให้ว่าจังไดเนาะคันเว้าหลายก็จักแพงมันอยู่
สิ อยากได้ลูกเธอไว้อีกสักก่อนเนาะมันหัวกะ
เออนั่นนาอย่างนี้มัน
ความหมายค่ะพี่น้อง
มันจะไปหาสมยาก
ค่ะ
จ้างหมู่ก็ 2,000 3,000 บ่ได้ว่านี่อยากเพาะควายเจ้าของ
จ้า
อยากได้แม่พันธุ์ของลูกมันนั่นมันสิก็สิใหญ่ไปหน้านำมาซั่นดอก
จ้า
ผสมก็สิสมตัวอื่นบ่สมมันได้
จ้า
จะเอาพันธุ์อื่นมาใส่พันธุ์ใหญ่มาใส่
จ้า
สอดกันสิเอาสมพันธุ์เนี่ยมันสวย
จ้า
พอลูก
คือลูกมันนี่เฮาต้องเอาตัวอื่นมาสม
เออตัวนี้มาสม
อันสมแม่อยู่ลูกคอกเฮานี่ได้อยู่
ได้อยู่
ม่วนแม่บ้องนี่สมได้
ได้แต่ว่าม่วนเสื้อลูกมันนั่นบ่ได้แล้วสมบ่ได้
จ้ะ
สวย สมแล้วก็บ่งาม
จ้า
มันต้องเอาสายพันธุ์ใหม่มาใส่
จ้า
แล้วเขาไม่ที่เอามาใส่มัน
หาพ่อว่าขายนี่หาพ่อใหม่
มา บักหลาลาพี่ลาน้องมาเนี่ย เอาสมควรแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่เขามากดติดตามมาคอมเมนต์ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าแล้วก็ FC ใหม่กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ แล้วก็ฝากคอกพ่อใหญ่ตุ๊ไว้นำแน่เนาะในอ้อมอกอ้อมใจอีกคอกหนึ่ง
แม่น
คอกบ้านเฮานี่ละ
เออ
ซอยพัฒนาสายพันธุ์
แม่นอยู่
ควายไทยเฮา
ห่วย
มีพอพันธุ์นี้ไว้กะไผอยากมาสมก็มาสมบ่พอ
ได้
จูงมาโลดเนาะ
ลงมาโดด
ตัวละพัน
แต่ว่าราคากับกันเองอยู่ดอก
กันเองบ่ได้ว่ากัน
ราคาพี่ราคาน้องใกล้กันก็สิบ่ปานนั่นดอกเนาะ
เออ บ่ว่าเลย
แต่มันคือบ่เบิ่ง ดวงมันอีกตัวอีก
ราคาตั้งไว้คือ1,000
1,000
ค่ะ แต่ว่าจูงมาเองเนาะ
ไปเองแล้วไปบ่ได้
พ่อใหญ่เพิ่นบ่มีรถค่ะพี่น้อง
มันไปได้ก็จูงไปพันหนึ่ง
เห็นรถมาไว้ได้มันเคยได้สมควาย
เห็นบ่เห็นบ่พี่ไหนพี่ไหนเห็นบ่
รถมานี่สิยืนหวนแนมอยู่ซั่น
จ้ะ
โอ้ว่ะ
พุ่นล่ะแข้งขาเพิ่นเด้อบ่เปล่า
มันก็จัก
อย่าไปไกลกันดิ
มันตัวนี่ว่ะ
มัน
ค่ะ
หญ้าก็กินดี
หัว
บ่เฮะ
เห็นบ่พี่ไหนมาสมนั่นโว้ย
นี่
แต่ว่าข้อยบ่อยาก
หา
หัว
เลี้ยง
มันบอก
อาหารบ่เคยกินค่ะ
บ่เคยกินแหน่บ่ฮ้อนห้ำก็บ่ได้กินบ่กิน
กล้วยตัวนี้
กินหญ้ากินน้ำธรรมดา
ค่ะ ตาเตรียมแก้มจำใหญ่พะโล้พะงาน
ยาวเติบอยู่หนาเติบอยู่ปี ได้5 ปีนี่5-6 ปีนี่เบิ่งเป็นบ่
สูงประมาณ160เพราะว่าพ่อใหญ่สูง 175ไปเทียบเพิ่นมันเพียงบ่ไหล
175
เพียงคอเพียงบ่ไหล
พูดแล้ว
ค่ะพี่น้อง
แต่ว่าข่อยเบิ่งข่อยบ่หาเบิ่งควายแล้วบ่คือมันจักตัวนะ แต่ว่า มีเงินแสนหนึ่งบ่ได้มันจักเทื่อไปพ้อมันหนีจากมันบ่ได้หยังวะ
ค่ะ มากหลาย
80,000 ก็ 80,000 บ่ต่อเด้
ซื้อมา 80,000ด้วยแต่ละปีกว่าพุ่น
ซื้อมา 80,000 แต่ว่าโอ้ยไผมาเขาก็โอ้
สมอยู่เนาะพอเนาะสมซื้อมาอยู่เนาะ
สมอยู่ เพราะว่า
สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปเนาะค่ะฮักแพงแบ่งปันค่ะพ่อใหญ่ตุ๊พิกัดบ้าน
สำโรงใต้
สำโรงใต้ตำบลสำโรงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับพี่น้องอยากมาเยี่ยมมาชมมาได้เนาะพ่อเนาะ
มาได้
มาชมมาหยัง ของพ่อบอกการคุยกันเนาะ สวัสดีค่ะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีครับลูก ครับ <laughs> คนเลี้ยงตัวจริงตัวนี้นาน ตัวจริงตัวนี้